สวัสดีจ้ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปเรียนบ้านแม่นะคะ เพราะว่าแม่สามีไม่สบายนะคะ และอาทิตย์นี้ก็เป็นคิวถัดมานะคะ ที่จะต้องไปนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนอนอยู่บ้านนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ขึ้นรถไฟนะจ๊ะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะทุกคน ฝนตกแต่ว่าไม่ค่อยหนาวมากนะคะ นี่ฟ้าครึ้มมากเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาไปบ้านแม่เนาะเราก็จะมีดอกไม้นะคะ ไปฝากแกทุกครั้งเนาะไม่ทุกครั้งนะคะ เป็นบางครั้ง แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาไม่สบายเราก็เลยอ่าซื้อดอกไม้ไปฝากแกหน่อย แล้วก็เดินช้อปปิ้งต่อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกคนในนี้มีเครื่องในไก่ขายด้วย มีไตนะคะ มีหัวใจนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีคอไก่ด้วย ถ้าใครอยากกินคอไก่ชุบแป้งทอดนี่แบบอื้อหือของดีของแซ่บเลยนะคะ ทุกคน เออไม่อดอยากอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับสาวไทยเรา นี่นะคะของที่ได้เราก็จะไปจ่ายตังค์มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้แม่สามีกิน คิวนี้เป็นคิวเราทำอาหารเนาะนี่เราก็จะแวะร้านเอเชียสโตร์นะคะ มีขายทุกสิ่งอย่างเลยทุกคน พวกของซอสต่างๆเนาะที่ import มาจากเมืองไทยนะคะ พวกผักผลไม้ อยากกินอะไรมีทุกอย่างค่ะ และอีกอย่างก็คืออยู่ติดสถานีรถไฟด้วยนะ นี่นะคะ พอมาถึงบ้านแม่ก็จัดโต๊ะรอเราไว้เลยเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ อ่าจะเตรียมอาหารกันแกก็เอาดอกไม้ใส่แจกันแล้วเราก็นั่งเรียนกันนะคะ จะบอกว่ายากมากขนาดแม่ผัวฉันยังปวดหัวแล้วฉันจะไปเหลืออะไร ถึงเวลาทำอาหารนะคะนี่วันนี้เราทำต้มจืดนะคะ แกงจืดใส่เต้าหู้นะคะ ไม่มีหมูสับแล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งนะคะ หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ แกชอบมาก แกชอบแบบว่าได้กินอาหารไทยแบบที่ไม่จำเจนะคะ ปกติเขาก็จะกินแบบเคอรี่เนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ดื่มชาจิบชานะคะ กินขนม เสร็จแล้วดิฉันก็กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ มารอรถไฟนะคะ อันนี้เป็นรถไฟเร็วนะคะ เราต้องนั่งรถไปลงที่สถานีหลักเลยนะคะ เพราะว่าที่สถานีบ้านเราอ่ะ คือมันมาช้าไง เราก็เลยแบบ เออ ขึ้นรถสายที่มันเร็วที่สุด ก็นั่งชมวิวไปแล้วกัน แล้วก็ไปถึงสถานีหลักเราค่อยเอ่อนั่งรถย้อนกลับมา อันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นก็คืออันนี้เป็นทางด่วนเห็นไหมสีฟ้าๆนะคะ เป็นที่พักทานอาหารหรือว่าจอดรถนะเนาะจุดพักรถอะค่ะทางด่วนเป็นอ่าที่แบบว่าเฟมัสหรือว่ามีชื่อเสียงมากเลยนะในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ระหว่างทางนะคะเราก็จะได้ชมวิวแม่น้ำที่ไหลผ่านจากซูริกนะคะ ไปจนถึงเมืองที่แม่เราอยู่เลยนะคะ อันนี้ขับรถรถผ่านสถานีบ้านเราแล้ว มันไม่จอดค่ะมันไปจอดสถานีใหญ่เลย เสร็จแล้วทุกคนเราก็ต้องวิ่งเปลี่ยนรถอีกนะคะ เพราะว่าคือไม่อยากรอรถนานไงเราก็เช็ครอบรถผ่านแอปมือถือได้ใช่ไหม แล้วก็วิ่งค่ะวิ่งตะเหลือกตะลายนะคะเออเหลือเวลาสามนาทีจากการเปลี่ยน ชานชาลานะคะ ที่เรามาถึงแล้วก็วิ่งค่ะ เอาวิ่งชะนีวิ่งตามรถนะคะ ไม่ใช่เราคนเดียวนะที่วิ่งคนอื่นก็วิ่งดิ นี่แม่นางคนนี้ วิ่งนำหน้าเราไปแล้วค่ะ โอ้เราทั้งหอบของพลุงพลังวิ่งไม่ทันแต่สุดท้ายนะคะ ก็ทันอยู่ดีนะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที จะบอกว่ารถไฟที่นี่ออกตรงต่อเวลามากนะทุกคน ถ้าคือแบบถึงเวลาจะออกแล้วคือปิดประตูใส่หน้าเลยนะ ไม่รอนะจ๊ะ อันนี้คือด้านในรถไฟนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเป็น second class นะคะ เป็นแบบชั้นประหยัด แต่ว่าเราก็จะเดินผ่านไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้น first class นะคะ ที่จะจ่ายตั๋วแพงหน่อย แต่ว่ามันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ ทุกคนนี่ เสร็จแล้วก็ต่อรถบัส จบคลิปแบบเดิมนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็จะพักผ่อนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านต่อค่ะ เดี๋ยวอีกสี่อาทิตย์ก็จะสอบแล้วนะคะ ทุกคน โชคดีที่เรายังมีแม่สามีช่วยติวให้นะคะโอ้ลุ้นมากเลย ตื่นเต้นมากเลย ยังไม่ไปหน้ามาหลังเลยค่ะ จะสอบแล้ว